ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอังคาร วันที่ 26 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ตั้งครรภ์ในการอธิษฐาน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม กาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 19 ลูกน้อยของข้าพเจ้าเอ๋ย ข้าพเจ้าต้องเจ็บครรภ์เพราะท่านทั้งหลายอีก จนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน กาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 19 พี่น้องคะ ในจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลถึงคริสเตียนชาวกาลาเทียบทที่ 3 เขาได้ร้องบอกถึงการปฏิเสธข้อความแห่งความเชื่อของพวกเขาอย่างตรงไปตรงมา พวกเขาได้ละทิ้งข้อความอันเรียบง่ายแห่งพระคุณในพระคริสต์เพื่อรักษาธรรมบัญญัติของโมเสสเพื่อให้ได้รับความชอบธรรม การได้เรียนรู้ว่าพวกเขาได้ยอมรับคำสอนของครูสอนเท็จแล้ว อาจารย์เปาโลจึงดุพวกเขาว่า โอ้ชาวกาลาเทียคนเขลา ใครสะกดดวงจิตของพวกท่านให้เห็นผิดไปได้ จนพวกคุณไม่เชื่อฟังความจริง เปิดเผยในกาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 1 ทุกวันนี้ในคริสตจักรก็มีบางคนที่เป็นเช่นนั้น พวกเขาเริ่มต้นได้ดี แต่ก็ไปฟังคำสอนที่ผิด และถูกทำให้หลงผิด พวกเขาเริ่มโต้เถียง เผชิญหน้า ไม่รักษาระเบียบ หยาบคาย และไม่เชื่อฟังในพระนิเวศของพระเจ้า และบางคนถึงกับเลิกสามัคคีธรรมกับคริสตจักรนั้นอย่างสิ้นเชิง พี่น้องคะ เมื่อคุณมีพี่น้องชายหญิงในองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือทั้งครอบครัว ไม่เชื่อฟังความจริงแห่งพระคำของพระเจ้า ดื้อรั้น และกำลังเดินขัดต่อคำสั่งสอนของพระวิญญาณ นั่นก็เพราะว่าวิญญาณแห่งความโง่เขลาได้ครอบงำความคิดของพวกเขาแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเวลาที่จะเจ็บครรภ์อีกครั้ง จนกว่าพระคริสต์จะทรงก่อตัวขึ้นในตัวพวกเขา แบบที่อัครทูตเปาโลทำ ทำไมอาจารย์เปาโลจึงต้องเจ็บครรภ์เพื่อชาวกาลาเทีย เขาได้เจ็บครรภ์ก่อนหน้านี้ซึ่งทำให้พวกเขามาถึงพระคริสต์ เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำเช่นนั้นอีกครั้งในตอนนี้ที่พวกเขากำลังละทิ้งความจริง การเจ็บครรภ์นี้คือการอธิษฐานวิงวอนซึ่งนำไปสู่ความรอดและการปลดปล่อยผู้ที่หลงหายหรือหลงออกไปจากทาง นั่นคือสิ่งที่คุณทำเพื่อคนเหล่านี้ คุณอธิษฐานครั้งแล้วครั้งเล่าในการอธิษฐานวิงวอนและการอดอาหาร นั่นคือเจ็บครรภ์ในการอธิษฐานให้ชีวิตของพระคริสต์มีชัยชนะในพวกเขา และพวกเขาจะยอมจำนนอย่างเต็มที่และได้รับการสถาปนาในความจริงและความชอบธรรมของพระเจ้า พี่น้องคะคำว่าเจ็บครรภ์เพราะท่านทั้งหลายอีกจนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน แสดงให้เห็นว่าชีวิตของพระคริสต์ไม่ได้กำลังปรากฏอยู่ในพวกเขา นั่นคือพวกเขากลายเป็นฝ่ายโลกดำเนินชีวิตอยู่บนข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งกำลังทำลายความเชื่อของพวกเขา ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะอธิษฐานอย่างภาคเพียรในพระวิญญาณเพื่อผู้เชื่อใหม่และสมาชิกใหม่ในคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วโลก จงอธิษฐานให้พวกเขาเพิ่มพูนความรู้และการเปิดเผยสำแดงของพระคริสต์และได้รับการสถาปนาขึ้นในความเชื่อผ่านทางพันธกิจของพระคำและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยการทำให้วัตถุประสงค์ของพวกเขาสำเร็จและนำผู้อื่นมาถึงพระคริสต์ จงอธิษฐานเผื่อผู้ที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและการข่มเหงหรือลังเลใจในความเชื่อของพวกเขาด้วย เพื่อพวกเขาจะได้รับการเสริมกำลังด้วยกำลังจากพระวิญญาณของพระองค์ในมนุษย์ภายในด้วยการหยั่งรากลึกและตั้งมั่นในความรักและทำให้พระองค์พอพระทัยในทุกสิ่ง ในพระนามของพระเยซู อาเมน ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระพรและสิทธิพิเศษ ของการอธิษฐานและโอกาสที่จะตั้งครรภ์ จนกว่าพระคริสต์จะก่อร่างขึ้นในหัวใจของผู้เชื่อใหม่ และผู้ที่อาจหลงหายไปจากความเชื่อ แม้ในตอนนี้ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อลูกๆของพระองค์ในวันนี้ ที่พระปัญญาของพระองค์จะชี้นำหัวใจของพวกเขา และปกครองความคิดของพวกเขา เพื่อผลิตการงานแห่งความชอบธรรม เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า และที่พวกเขาจะหยั่งรากลึก และตั้งมั่นในความรัก ด้วยการทำให้พระองค์พอพระทัยในทุกสิ่ง ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า การอธิษฐานเผื่อผู้อื่นเป็นพระพรและสิทธิพิเศษของผู้เชื่อ ให้เราฉวยโอกาสในการอธิษฐานเผื่อผู้อื่นเสมอ พี่น้องคะ หากมีพี่น้องของเราหรือภายในครอบครัวของเราขาดความเชื่อฟังในความจริงของพระคำของพระเจ้า และทำให้เขาขัดต่อคำสั่งสอนของพระวิญญาณ พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราว่า ให้เราทำเพื่อคนเหล่านี้โดยการอธิษฐานวิงวอนเผื่อพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าในการอธิษฐานวิงวอนและการอดอาหาร อธิษฐานให้ชีวิตของพระคริสต์มีชัยชนะในพวกเขา และให้พวกเขายอมจำนนอย่างเต็มที่ และได้รับการสถาปนาขึ้นในความเชื่อ ผ่านทางพันธกิจของพระคำและพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยการทำให้วัตถุประสงค์ของพวกเขาสำเร็จ และนำผู้อื่นมาถึงพระคริสต์ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะอธิษฐานอย่างภาคเพียรในพระวิญญาณเพื่อผู้เชื่อใหม่ และสมาชิกใหม่ในคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วโลก เพื่อพวกเขาจะได้รับการเสริมกำลังด้วยพระวิญญาณของพระองค์ในมนุษย์ภายใน ด้วยการหยั่งรากลึก และตั้งมั่นในความรัก และทำให้พระองค์พอพระทัยในทุกสิ่งนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์